Number one เลยคนนี้ เป็นอีกหนึ่งคู่พี่น้องที่น่ารักและอบอุ่นมากๆ สำหรับหน่อง ธนาและน้องวันใหม่ ล่าสุดคุณแม่งามทิพย์ก็ได้แชร์ภาพน่ารักๆของหน่องกับน้องวันใหม่ลงอินสตาแกรมพร้อมกับระบุแคปชั่นว่าเบอร์หนึ่งเลยคนนี้ โดยเหล่าบรรดาแฟนคลับก็ได้เข้ามากดไลค์ส่งหัวใจให้รัวๆ พร้อมกับคอมเมนต์ว่า พี่น้องคู่นี้น่ารักจริงๆ คุณธนา the best ของคุณวันใหม่ น้องน่ารักยิ่งโตยิ่งน่ารัก เฮียหน่องพิมพ์เองแน่ๆ